ผมเว็บนะครับวันนี้จะมาอัดคลิปใหม่ครับกันนะครับ ตอนที่ 3 นะครับ
3 ได้ 4แล้วนะครับ 4ครับตอนที่4ครับ
สี่
4ครับผม
ต้องขออภัยนะครับ
ผมลืมครับ
ตอนนี้
เนื่องจากวันนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วนะครับนั่นก็คือคุณบาสนั่นเองครับ
เอ้า
เฮ้ยคุณตะวัน
เขากลับมาแล้วคุณ
ไม่ใช่ ตะวันครับ คุณตะวัน
ตะวันเข้ามาแล้วนะครับเป็นสมาชิกใหม่ของเราคุณตะวันแนะนำหน่อยครับ
เฮ้ยก็เขาจะตกหลุมไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกชื่ออีมึงอ่ะ
โอ้สวัสดีครับผมชื่อตะวันโอ้แค่นี้
ครับ
อะไรอะโอ้
ครับแค่นี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตกหลุมอ่ะ
โอ้เสียว
โหดมากเลยครับ
มา
ตกหลุมก็ขึ้นมาดิเสียบดูเดี๋ยวก็หาย
โอ้อย่าอันนี้คือการแสดงนะครับอย่าไปเรียนแบบคุณซันนะครับคุณซันเขาเป็นอาเบะมาก่อน
อ๋อ
บาสอย่าร้องมันไม่ดี้
โอ ยโอ้ยฟิน
เดี๋ยวของ
เฮ้ยดูแกะมันทำอะไรกันดูแกะอุ้ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ยไหน
ไหน
ไม่ทันละ
เฮ้ยรอด้วย
แต่วีเดแล้วชอบบอลเลนโอ้โหมันทำกันอย่างนี้เลยหรือ
ทำอะไร
เดี๋ยวของให้
เมื่อกี้ซันไม่เห็น
เฮ้ยมันออกลูกตัวสีส้มมาแล้ว
เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีก่อน
เฮ้ยมากินหญ้าเก่งกันจังเลย
นั่น ไป
เฮ้ยซันกระโดดไปนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณเว็บทำฟาร์ม
ไม่ ทำฟาร์มนั่น
แต่ผมอยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขุดแร่
แหละ
หาเพชรกันต่อนะครับ
หาเจอแล้วครับเสียใจมากผมลืมอัดตอนนั้นน้ำตาเกือบไหล
มีท็อตปะ
ตะวันมึง
ตะวันดูครับตะวันเขาทำ
หายมาก
ทำไมอ่ะ
คิดถูกไหมวะเนี่ย
โอ้ย
เอาในกล่องตะวัน
เอาหมดแล้ว
หาดอกไม้แป๊บ
เพชรเหลือศูนย์
โอ้ย
เฮ้ย
ไอเว็บมันเอาในบ้านแก
รอแล้ว
เหรอไปเหรอ
ตอบบ้านเดียว
เนี่ยมันอยู่ในบ้านเนี่ย ไอตะวันมึง
บ้านเขา
ไปจู
เฮ้ยบาสเจ็บเลย
เฮ้ยอย่าตี
อย่าของเราไป
เอาของมาไอ้พัง
เราของคืนแล้วหมดแล้ว
ไม่ต้องเห็นมึงของอะไรครับแม่งเอาไปทำชุดเกราะไอ้นี่
จะเก๋าอ่ะเก๋าอ่ะ
อย่าทำชุดโกะนะบาส
ไอ้เก่าตีกูไม่โดน
เอาหรอ
เฮ้ยตะวันเล่นมั่งดิบาสอะ
เดี๋ยวเพิ่งเพชรรวมอยู่นะ เหล็กรวมอ่ะ
ไม่บอกกูไม่บอก ไง
ไม่
เดี๋ยวเพิ่งตะวันขอหาเหล็กรวมก่อน
รู้ไหม บาสรู้ยังบ้านเขาอยู่ไหน
ไม่
กูแล้วอยู่ใต้ดิน
โคตรอนาถอ่ะ
อุ้ยแม่งเหล็กเหลือ 34ก้อนอะบาส
เฮ้ยบาส อย่านี่บ้านเราอย่าบ้านอยู่บนต้นไม้
ไปนอนไปนอนไปนอนดิ
ดูไปแล้ว
เต็มเลยแบตเต็ม
อ๋อ
โห
เอาอะไร
น้ำ
อย่าเรียนแบบคุณบาสนะครับ
92
ใช่ครับ
มัน
ก็ตอนที่อยู่ในโรงเรียนเขาเล่นได้ไง
ไม่ดีนะครับ
คุณบาสเขา
ยังไม่ได้เลย
เหรอ
เอาแบตต้องเหลือเท่าไหร่
ตัดขนแกะแป๊บโอ้แกะเพียบตัด
คุณตะวันเขาเป็นคนเงียบๆนะครับ
เงียบมาก
เงียบมันโผล่
เขาเงียบมานานหลายปีแล้วนะครับแม้กระทั่งขี้มันก็ยังเงียบ ชิบหาย
เอาเวฟถ้าเกิดเวฟอยู่งั้นเวฟจะขึ้นได้ไง
กองครับหาย
ได้
ไอตะวันตกไปหลุมแก่แล้ว
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คุณตะวันเขาไม่เคยเล่น Minecraft มาก่อนนะครับก็วันนี้เขาก็เพิ่งมาเล่นแบบอัดคลิปนะ
ครับผม
อุ้ยประตูเปิด
พวกเราเป็นชาวนักผมนะครับพูดแต่นักผมนะครับผมนะครับผม
ใครจะเอามั่ง
เห็นไหมปิด
นั่นขนาดนี้ยังนะ
ขนาด
ใครจะเอาเข็มทิศมั่งเรามีเข็มทิศ
เฮ้ย
เฮ้ยเราออก
เห็นที่มันไว้กลับบ้าน
มาต้ามา
ก็รู้แล้ว
เร็วเอาเข็มทิศไปเร็ว อ้าวไอ้ตาอยู่ในถ้ำเหรอ
เราหาทางกลับบ้านไม่เจอ
เดี๋
ก็ขุด
ขอละ
ยวเราลงไปรับเดี๋ยวเราลงไปรับ
สิครับ รออะไร โอ้ผม
เดี๋ยว
เหงามากไม่มีใครมาเป็นเพื่อนผมเลยมันทิ้งผม
คุณตะวันอยู่ไหนครับ
ซันรอด้วย
มาตะวันลงมาในถ้ำกันมาช่วยหาตา แต่เรากลัวว่าแกจะหลงเอาเองมันซะมากกว่า
เยอะ ตะวันทำไมต้องปลอมชื่อเป็นบาสออกแล้วไปเขียนชื่อตัวเองเลย
ได้
มันดูมันกินหญ้าเปลืองมากเลยอะดูดิ
ต้าอยู่ไหนเนี่ย ต้า
กำลังขุด
เฮ้ยหญ้ามันจะโตไหมเนี่ยถามหน่อย ซันดู
ชื่อแกอยู่ไหนอะไม่เห็นชื่อ ใครเข้ามาหรือใครออก
ตะวันนั้นกลับไปเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ
ใครไม่อยู่ใต้ดินหรอครับ
คุณตะวันก็กลับไปเปลี่ยนชื่อนะครับ
เพราะ
แต่ตอนนี้ผมหาคุณต้าไม่เจอ
คุณบาสเขาบังคับให้คุณซันเขาเปลี่ยนเป็นชื่อบาสนะครับ
ไม่เป็นไรขึ้นมาเลยซัน ขึ้นเลยเหรอ ไม่
ไปตะวันขึ้นกันไป
ขึ้นตะวันขึ้นตอน
เฮ้ยเดี๋ยวตะวันไม่ต้องมาช่วยเราหาแร่มาช่วยเราหาแร่
เนาะ ยังไม่มีเตียงนอนเลยใครอยากได้เตียงนอน
จำทางกลับไปได้ด้วยนะ จำไว้นะตะวันว่าเราวางเขาเรียกอะไร เราจะวางดอกกุหลาบไว้ทางกลับอะนะครับ
ฝากท็อตด้วยก็ดี
โอเคเราวางดอกกุหลาบแล้ว
ผมเปิดโหมดซอมบี้แล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่แต่ผมก็เปิดแล้ว
นะครับ ต้องหาดอกกุหลาบให้เจอนะครับมาตะวันตามมา
อ๋อ
ชิบหาย
นะครับ
นะครับเฮ้ย
เจออะไรอ่ะ
พวกเราติดคำว่าผมครับผมนะครับครับครับเนี่ยพูดแต่ครับผมครับเนี่ยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเราสักพักไปเล่นซอมบี้เต้นเล่นปะ
เห็นไหมครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะชวนไปเล่นอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวขโมยอันนั้นของซันไปขุดอันนั้นก่อน
อุ้ยตก
โอ้ ฟินเหลือเกิน
โอ้ Enderman Enderman
ชิบหาย ตะวันระวัง
ฆ่าดิ
เมื่อกี้พี่บ้าทำอะไรอ่ะกับโต๊ะอ่ะ
ตะวันระวังนะเพื่อน
Enderman อยู่หน้านะครับคุณ
ขยับโต๊ะเฉยๆ
จะรอด้วย
ตะวันมานี่เร็วในนี้นี่อันตรายมาก
อยู่นี่นะครับผม เย้ได้ obsidian แล้วหนึ่งอัน
ซึ่ง ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนว่าข้าไม่ได้ขับทศมา
อ้าวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
โอ้ข้างคาว
ซอมบี้ซอมบี้อ่ะ
เรามีทอสแค่4 อันเองนะเพื่อน
ช่วยหน่อย
ตอนแก
ต้องระวัง
ช่วยหน่อย
ลงมาทำไม
ซอมบี้เบะเราช่วยหน่อยซันเราเปิดโหมดซอมบี้แล้วนะ
อ้าว งั้นก็แปลว่าในถ้ำนั้นต้องมีซอมบี้
ใช่เลยครับมี creeper ด้วยเฮ้ย
ตะวันระวัง
creeper
ตะวันระวังนะเพื่อนมันมีเขาเรียกอะไรซอมบี้
อันนี้สันดู
คนเนี้ยลงถ้ำในแมในคอมอ่ะเจอรถลั่น3
แล้วนะ
ตัว creeper 1 ตัวโคตรเลยละ
กากจะตายมึงอะ
โอ้ยแกะมันมีชีวิตชีวาดูแกะมันโตเร็วมาก
นี่เขามาโผล่ไหนวะเนี่ย
<laughs> โอ้ อย่าดูแกะฉันตาย
เฮ้ยเขาเจอลาวา
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเวฟเขาเจอลาวาด้วย
โอ้ยเป็นไรล่ะ ไอเว็บปิดแล้วปิดแล้ว
ซันเราไม่ของนะบอกก่อน
ทำไมนะ
ชิบหายตกลาวาตาย
ตกลาวาตาย ทำไมเราพูดพร้อมกันทั้งหมด
เอา ผู้พอมันหยิบก่อนได้บุญ
นะเหนือโอ้โอ้
ต้องขอโทษนะครับที่ผมตายแต่ว่าของผมก็ยังอยู่เป็นบางอย่าง
แต่ซันแต่เขาไม่รู้หรอกว่าซันตายเพราะ ไม่มีซันอยู่ในหน้าจอ
ใจร้ายว่ะ
ก็บอกไง
เขาต้องถูกซอมบี้ตีเขาแน่เลยอ่ะเลือดค่อยๆลด
ใครเอาไอ้นี่ที่ขุดเรามาเนี่ยที่ขุดเพชรอะ
สันแม่งลงบ้านเราไปหองอีกชัวร์เลย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเขาโดนตัวอะไรตีก็ไม่โอ้ skeleton มิดจังเลยเนาะ
ตัวนี้หลงป่า
ออกเซิร์ฟดิออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟอุ้ยเลือดเหลือ3หัวใจ
ตกเลย
โดน skeleton ยิงดักเอาดิ
จะ
เหล็กให้หมด
ออกเซิร์ฟ
เฮ้ยยาเฮ้ยสันไปหาเหล็กเอาเองดิ
โอเคได้
เบียด
เอาเหล็กไป10 อันเนาะ
ปรับ ให้ไม่มีซอมบี้เถอะ
ก็ได้วะนะปรับก็ปรับวะ
เขาหาทางขึ้นไม่เจอ นะ
สัน
เราจะไปหาเหล็กกันนะครับ
แปะ
เฮ้ยมาช่วย
ที่เก็บที่เด็กเก็บที่ขุด diamond เลยเห็นไหมแม่งตายแล้วไปของบ้านเขากันหมดเลยอะ
วายก็มึงอ่ะ
ช่วยหาทางขึ้นหน่อยดิบัส
ท่านผู้ชมครับเวลาไม่มีของต้องเอาอยากโดจากเพื่อนนะครับอย่าให้มันรู้นะครับ ผมไม่เนียนนะอย่าให้มันรู้เฮ้ยตะวันอยู่เฉยๆเลย
มา ทำให้
เขาหลงทางอยู่
เออ
นี่มองเชื่อเลย อยู่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปรับเลย
ดูบ้านเรานี่บ้านเรามีหลัก
บัส
มันเดร
สีสัน
บัสปิดแสงก่อนปิดแสงก่อน
เจอแล้ว ตามเราก่อน
หายลืมเอาท็อตมา
ยังไงนะ
ข้างบนบ้านมีท็อตมันอ่ะ
อันนั้นมันคือถ้ำหรือเขาวงกตเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ตะวัน
โอ้โห
มานี่ดอกกุหลาบอยู่ข้างเนี่ยกลับหลังมานั่นแหละ
อะไรติดฟันของก็ไม่รู้ เงี้ย
พี่ตามไม่น่าออกจากถ้ำนั้นเลย
ไปเร็วเดิน
เดี๋ยวนะครับทุบทุบ
มาอยู่นี่ไป
รอเราก่อน
อันกลับบ้านไปเลยเพื่อน
ใครก็ได้เป็นผู้กล้าหาญหน่อย
เฮ้ยไปไหนอะ
เดี๋ยววะ
เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ใครจะเป็นผู้กล้าหาญ
โอ้ยชิบหาย นี่บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่า
ขอให้เพิ่มแสงนะ
นี่ขึ้นบันไดไป
พี่บาสเล่น
นี่
นี่ยังไม่มี
เล่นอยู่
ไปไหนต่อ
ต้องการเหล็กเป็นอย่างมาก
เป็นสีเดียวกันไหม
เหล็กเอ้ยเหล็กเอ้ยจงมาค่ะนี่ครับ
สีเดียวกันนะครับ แต่มันทำอะไรตรงหน้า
เย้บ้าน
ป้าตัวนะครับบัสเขาแย่งตะวันเล่นนะครับตะวันเขาบอกอยากเล่นมากเลยตอนนี้
เอาตะวันให้เราหาทางขึ้นนะ
เนาะ
เย้เจอบ้านแล้ว สารต้าอยู่ไหนขอไปตีต้าก่อน
มาบ้า มาบ้า
ผมก็
เขา
มาอย่างสวยงาม
หลงทาง
หากลับบ้านไม่เจอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมอันนี้คือห้องผม
ไม่เอาเข็มทิศไปอ่ะ
ห้องเวฟนะครับ
อะไรพูดอะไรคนเดียวอีก
ไปห้องเวฟ ไปห้องเวฟ
ตอนนั้นเขามาล้อเลียนคนอื่นพวกเรายังไม่ได้ทำอะไร
อะไรครับ
ไปห้องเวฟเร็วไป
เลย
ใครล้อ
ห้องเวฟ
คุณเวฟครับ
อะไรอะครับ
แหมไม่ต้องครับ
อ้าวบ้าน NPC
มาผมจะบอกความลับของคุณ
อ๋ออย่าไปอย่าไป
ซันกับ
ไข่
คุณ
หายแล้วครับ
อุ้ม
อย่าไปฟังมันนะครับมันโกหก
ภูผานะครับ ภูผาเขาชอบ
ดู
มันชอบโกหกอย่างเงี้ยไอเวฟอ่ะ
<laughs> คนที่ไหนล่ะครับผมไม่
เว็บ
หวานไอ้ซันมันชอบต้าครับ
บอกนะครับ
เฮ้ยชูโอ้โหสุดยอดโอ้
ต้องครับ
คืออะไร
เปิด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 มานี่เลยโอ้ย
<laughs> ตาแม่งพูดอยู่คนเดียวเลยครับ
อะไรกัน
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเสียใจ เดี๋ยวเราถอดชุดเกราะ
เสียใจที่ไม่มีใคร
แล้วผมจะไปหาแร่ดีไหมนะครับ
ทำไม NPC ตัดข้าวแล้วไม่ปลูกบ้างเลยเนี่ย
โอ้ยน่าเบื่อได้8 นาทีแล้วครับ พูดอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
ครับ
คนอื่นผมพูดแต่ครับครับผมครับ
โอ้ยตอนนั้นก็บอกว่าคนอื่นพูดมากแล้วที่ตัวเองอ่ะ
แม่
ครับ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 
คุณผู้ชมก็อย่าไปเชื่อคุณเวฟมากนะครับแม่ตุยคนอื่น
นิสัย ตุ๋ยอะไรเคยตุ๋ยเหรอ
เคยนะต้านะ
เออ
ตุยแรงแต่ไม่แรงเท่ากู
ไม่อยาก
พี่พายเอาแล้วเฮ้ย
ไอ้ซัน
เป็นคนติดตามปะ
ซัน
โอ้ย
เฮ้ยดู
ท่านเป็น
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
นะครับผม
ชิบหาย
ดูครับดูกันนะครับ
โอ้
เดี๋ยวซันเขาจะขอของในบ้านผมอีกนะครับ
ย ไปบ้านเว็บดีกว่า
โอ้มาตาย
ก็ได้
เวฟมีแครอทบ้างปะ
นะ
มีแครอทบ้างปะ
ไม่มี มาตาย
อย่าลอยมาก่อน
แปลว่าเรา
มาเร็ว
มาแลบ
เจ็บๆขอไม้หน่อยนะเพื่อน
เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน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 
โอเคไม้แค่นี้พอ หินสัก3 อัน
จะเอาไปทับเลย
แต่มันตีแกตีแล้วมันตาย
ชื่อครบนะครับ
ไปตัด ไอ้นี่ก่อน
บ้านเราเป็นที่เก็บของใช่ไหมเนี่ย
เอาไม้ น้องตัดมีไม้อยู่
ใครวางเราจะนอนยังไง
เอาไม้แกน
เย้
ไม้แกน
ดูมันวาง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอามา
ไม่ให้มึงขึ้นหรอก
เอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเลย
ไม่เอาไว้เอาไม้เผื่อมันไม่มี นะอันนึงเอาไม้เผื่อ
เราถอดชุดเกราะไว้เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวตาย
ไม่ได้จะเอาไม้
โอ้
อ้าว
เอาอะไร
ชิบหาย
เอาแค่ไม้เอาบอกละ
โอ้ซันแม่งอุดเหรอ
เอา หน้าเวฟอะ
ซันมันอุดแม่เราขึ้น
เอ้ยเดี๋ยวเราจะเอาหินนะเราจะเอาหิน
ถึง
เราจะหินอะ
อ๋อ
บาสแบบ
อะอีอีอูอะอะ
ร้อง ซันจะทำอะไรเนี่ยบอกกันก่อนนี่ขออะไร
ก็จะเอา
เอาไม้ให้ตะวันได้ปะ
ไป
โอ้
ขุดออกเดี๋ยวนี้เวฟวางทำไมเหนือไม่ดีนะเฮ้ย
ไม่เอาอ่ะ ซัน
เรื่องของมึงได้วะ
โอ้ดูมัน
ท่านผู้ชมช่วยผมด้วยคุณเวฟจะเดาผมแล้วอ้าว
ดูท่านผู้ชมนะครับ โอ้หรอครับผมจะเด้าอะไรเนี่ยผมนั่งเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ไม่มีผมไปกับคุณซันซันไปลงถ้ำกัน
ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย ไป
ไอพวกเกย์ทำอะไรกัน
เอาที่ขุดเหล็กให้เราด้วย
ที่ขุดเหล็กเรามีอยู่
เวฟเดี๋ยวเขามานะเขาจะหายสาบสูญไปจากที่นี่อีกแป๊บนึง
นะครับ ผมลงกับคุณซันครับเร็วครับลงลง
ได้ยินคุณตะวันเขาบอกแล้วนะครับ โอ้ยชิโออ่ะโอ้ย
ลง ลง ลงเร็วกว่าเดิมแล้วครับลงลงลงเร็ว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 
อีกล้วย
เออพอจะตายแล้วมา
เฮ้ยมึงนี่
พอยัง
น่าตีให้ตาย
มาซันพูดเลย
น่าตีให้ตาย
ไม่ใช่ มาพูดเลยซัน
ก็สวัสดีนะอ้าวเหี้ย
เฮ้ย
ดูอ่านใหม่ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายห่วย
เฮ้ย อยาก